โอ้ตีกันแล้วกะ ขอประทานคู่กันขอประทานคู่กัน ขอประทานคู่กัน ลบกันลบกันขอเด้อขอเด้อ ขอประทานคู่กันขอประทานคู่กันขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้สวัสดีสวัสดี ได้เด้อได้เด้อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ยหมดส้มกัดกำเด้อ ไปเลยไปเลยไปเลยติดล้อติดล้อหลังติดล้อหลัง พี่ครับขอไปกำ ขอไปทางเดินฟ้าไปทางคู่เพื่อ ขอไปกำ ขอไปถ่ายรูปได้ขอไปถ่ายรูปได้ ขอไปกำขอไปกำ ขอไปเลยถ่ายรูปเพื่อครับขอบคุณครับ เร็ว โอ้โอ้ ขอกำขอกำขอกำ ขอขอไปกำขอไปกำขอไปกำ ขอไปถ่ายรูปกำ ตังได้ฮันตังได้ฮัน ตังได้อ่ะตังเพกะ เด้อเด้อเด้อ ขอถ่ายรูปกำ ขอถ่ายรูปกำขอถ่ายรูปกำ ลบได้ลบได้ถ่ายรูปถ่ายรูป ขอถ่ายรูปกำจะไปถ่ายรูปจะไปถ่ายรูป โอ้ขอประทานควบกำ โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ขอประทานควบกำ โอ้ยอิดยากเว้ย โอ้เดี๋ยวเด้อ ปวดแขนปวดแขนปวดแขน โอ้หอเงา โอ้ เหนื่อยครับเหนื่อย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  โอ้ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอ้ลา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  โอ้ ตึงขนาดเว้ย ไปครับไปครับผมขอไปก่อนได้ก่อนผมไปถ่ายรูป ไปเนอะ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้เก่งมากเลยอะ ปวดแขนมากเลยตอนนี้ รู้สึกเก่งไม่เหมือนขี่เที่ยวนะครับ โอ้ แขนตึงขนาด ขอไปทางควบกรรมขอรอบได้ขอขึ้นไปทางควบกรรม ขอขึ้นไปก่อนเนอะ ขอไปทางควบกันเนอะกระจายกระจายกระจาย วู้ย ใครขี่ใครขี่ใครขี่
ง่ายกว่า
ใครขี่ใครขี่
ไปทางขวาให้ง่ายกว่า
เราขอลบกันโอ้ติดต้นไม้เหรอกะ
เงียงข้างขวานี่
สายชิวไปทางเพนะครับสายชิวไปทางเพ
กะ มาชิวกันได้ป่ะ เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายรูป มาชิวมาชิวมาชิวกันได้ชิวกันได้ เอากะกะโอเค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  โอ้ยเด็ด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  โอ้ โอ้ ไปกันเลยไปกันเลย พักกลางปวดแขนไม่ได้ขี่ไว้ละเดี๋ยวตัวไปเดี๋ยวตัวไปไปกันเลยครับ ไปเลยไปเลยไม่ได้ขี่นานแล้วปวดแขนแล้วไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไป ปวดแขนครับปวดแขนโอ้บ่ไหวบ่ไหว เดี๋ยวตัวไปเดี๋ยวตัวไปไปกันเลย โอ้ โอ้โหนวดหนักเกินครับ ร่างกายรับไม่ไหวครับผม เก่งเกินครับเก่งเกิน โอ้โห ปูดแล้วตอนนี้แขนยอด ไม่มีแรงแล้วครับผม ปูดขั้นสุดจริงๆ โอ้มันกดดันฮะ มันเหนื่อยกว่าตอนขี่เล่นอีกนะฮะ พอนี้มาถึงก็หวดเลยนะ ตะโกนเสียงดังด้วย แรงหายครับแรงหาย ไปครับต่อไปต่อ ขี่ไปสักหน่อยแล้วน่าจะกลับมาปกติครับผม ค่อยไปก่อนค่อยไปก่อน โอ้เหนื่อย โอ้ยเซขนาดเซขนาด ไอ้อย่างนั้นนี่ครับที่เขาถ่ายพบกันปัดตัวอีแก้ว ปัดตัว โอ้ตะกี้ผมจะขึ้นนี่แล้วกันเขาว่าผมต้องขึ้นเนี่ย
เนี่ยมากันมาเจอกันนี่
อ๋อครับ